พูดอย่างไรให้โดนใจผู้ฟัง เคยไหมคะ นั่งฟังการนำเสนอหรือว่าการบรรยาย ฟังไปได้สักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรหรือว่าไม่ตรงกับที่เราคาดหวัง ไม่ตรงกับส่วนที่เราต้องการ คลิปนี้พี่อยากจะมาแนะนำเคล็ดลับนะคะ ว่าเราจะเตรียมการพูดอย่างไรให้โดนใจตรงใจผู้ฟังที่เขาอยากจะฟัง การนำเสนอนั้นมี 3 ขั้นตอน คือการเริ่มต้นให้ตื่นเต้น เนื้อเรื่องให้กลมกลืน ส่วนที่ 3 ก็คือสรุปจบให้ประทับใจ ส่วนนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเนื้อเรื่องนะคะว่าเราจะพูดอย่างไรให้โดนใจผู้ฟัง สิ่งที่เป็นประสบการณ์จากการที่พี่ได้ ไปรับเชิญนะคะไปพูดในหลายที่หรือไปจัดเวิร์กช็อปหรือว่าต้องนำเสนออะไรต่างๆ ก็มีประสบการณ์อยู่ว่าถ้าเราจะพูดให้โดนใจผู้ฟังนั้น มี เคล็ดลับก็คือทำอย่างไร เราจะรู้ว่าผู้ฟังคาดหวังอะไรนะ สิ่งที่พี่ทำอยู่เสมอนะคะมีอยู่2ข้อ ข้อแรกคือเราต้องหาข้อมูลจากผู้จัดค่ะ หาข้อมูลจากผู้จัดว่าเขาเชิญเราไปพูดนะคะ ไม่ว่าจะไปนำเสนอหรือไปบรรยายนะคะอะไรก็ตามเนี่ย เขาต้องการอะไร เขาต้องการให้เราพูดเรื่องอะไร ปัญหาอยู่ที่ไหน เขาอยากให้เราเน้นตรงไหนนะคะ เช่น การประชุมวิชาการ เชิญพี่ไปพูดเรื่องของจริยธรรมการวิจัย พี่ก็จะต้องถามนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ถามเนี่ยเราก็คิดเองว่า อ๋อ ไปพูดแบบนี้แบบนี้ แต่จริงๆแล้วถ้าถามเนี่ยเราจะรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ฟังเนี่ยหรือว่าผู้จัดเนี่ยอยากให้เราพูดเรื่องอะไร เช่น อาจจะอยากให้พูดเรื่องของหลักการ หรือหลักจริยธรรมการวิจัยในคน หรือเขาอาจอยากจะพูดว่าเขียนโครงร่างอย่างไรให้ผ่านคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัย หรือเขาอยากรู้ว่า ขั้นตอนการ ขออนุมัตินะคะ ขั้นตอนการนำเสนอขอเรื่อง ขออนุมัติเรื่องเนี่ยทำอย่างไร หรือเขาอยากจะรู้ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำ วิทยานิพนธ์หรือว่าทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมมีอะไรบ้าง เราไม่ทราบค่ะ เรานึกเองไม่ได้ เราต้องถาม ถ้าเรานึกเองเราก็อาจจะพูดไม่ตรงใจผู้ฟัง จริงไหมคะ หรือกรณีที่พี่ได้รับเชิญไปพูดเรื่องของพฤติกรรมบริการหรือ Service Mind พี่ก็จะถามผู้จัดค่ะว่า ต้องการเน้นอะไร ที่โรงพยาบาลมีปัญหาอะไร ให้เขาเล่าให้ฟังค่ะ และ เป็นไปได้พี่ก็จะขอข้อมูล การร้องเรียนนะคะ ผู้จัดก็จะส่งข้อมูลการร้องเรียนมาให้เราก็จะศึกษาว่า ปัญหาเรื่องของพฤติกรรมบริการอยู่ที่ไหน นะคะเพราะว่าบางทีเราคิดไปเอง ต้องเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วเมื่อนำข้อร้องเรียนมาอ่านดูเนี่ยจะพบว่าอ๋อเป็นเรื่องของเวรเปลเป็นเรื่องของห้อง ลงทะเบียนนะคะคือห้องบัตรหรือเป็นเรื่องของการรับโทรศัพท์ อันนี้ถ้าเราดู สถิติข้อมูลการร้องเรียนหรือพูดคุยกับผู้จัดเราจะทราบนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้เราได้พูดหรือว่านำเสนอหรือว่าสอนได้ตรงใจกับที่ผู้จัดหรือผู้ฟังอยากจะได้นะคะ หรือกรณีที่เป็นการวิจัยเรื่อง R2R เชิญเราไปสอนเรื่อง R2R ถ้าเราไม่ถามให้ชัดเจนนะคะ เราก็อาจจะคิดว่าอ๋ออยากจะรู้หลักการทำ R2R แต่จริงๆแล้วผู้จัดอาจจะบอกว่า หลักการเขารู้แล้วแต่อยากให้เรานั้นไปช่วยจูงใจ ไปช่วยทำให้น้องๆนะคะเกิด กำลังใจหรือแรงบันดาลใจที่จะทำวิจัยในงานนะคะเพราะฉะนั้นถามค่ะถามผู้จัดหรือหาข้อมูลจากผู้จัดเราก็จะรู้แล้วเราก็จะได้เตรียมเนื้อเรื่องให้ตรงใจกับผู้ฟังนะคะ ข้อที่2คือถามผู้ฟังเลยค่ะ ถามผู้ที่จะฟังเราซึ่งมีหลากหลายวิธีนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะใช้วิธีสอบถามก่อนเช่นวิทยากรบางท่านจะขอให้เราถามผู้ฟังนะคะ ว่าในหัวข้อนี้อยากรู้เรื่องอะไรเช่นท่านจะมาสอนเรื่องกฎหมายท่านก็จะถามว่า ประเด็นอะไรบ้างหรือกฎหมายอะไรบ้างที่ผู้ฟังอยากจะรู้เพราะ การทำงานในโรงพยาบาลอาจจะมีประเด็นปัญหาที่แตกต่างกันแต่ละคนอาจจะอยากรู้หรือว่ามีข้อสงสัยที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งคำถามให้ผู้เรียนนะคะหรือผู้ที่จะฟังเรา ตอบมาก่อนว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไรก็จะทำให้เรานั้นพูดได้ตรงใจความต้องการนะคะตรงกับความต้องการของผู้ฟัง หรือบางท่านนะคะ เป็นนักธุรกิจใหญ่ เชิญท่านไปพูด ท่านพูดได้ทุกเรื่องค่ะ ถ้าไม่บอกหัวข้อ จากผู้ฟังนะคะว่าผู้ฟังอยากฟังอะไรท่านก็อาจจะพูดไม่ตรงใจถูกไหมคะ ท่านก็อาจจะนึกว่าอยากฟังเรื่องของเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้วผู้ฟังอาจจะไม่อยากฟังตรงนี้อาจจะอยากจะฟังว่าท่านมี การมีเทคนิคการบริหารบุคคลอย่างไงท่านอาจจะมีเขาเรียกว่าการสร้างภาพลักษณ์อย่างไรซึ่งเราไม่รู้เพราะฉะนั้นถามเลยค่ะ อาจจะบอกให้ผู้จัดรวบรวมคำถามหรือประเด็นที่อยากรู้แล้วส่งมาให้เรา เราก็จะได้เตรียมเนื้อหาได้อย่างถูกต้องและตรงกับความคาดหวังนะคะหรือบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ได้ถามก่อนนะคะหรือว่าถามมาแล้วแต่เราไปถึงหน้างานเราอาจจะถามหน้างานก็ได้ ในบางเรื่องที่ไม่ต้องอาศัยการเตรียมตัวมากนักนะคะเช่น ได้รับเชิญไปสอนเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ เราอาจจะถามหน้างานก็ได้ว่าเขาอยากเน้นเรื่องอะไรหรืออยากทราบเรื่องอะไรเป็นพิเศษเพราะเราสามารถสอนได้หมดแล้วก็เรื่องสื่อ หรือว่าวิธีการต่างๆนั้นเราสามารถปรับได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะถามหน้างานก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่กว้างถ้าเราไม่ทราบล่วงหน้าก่อนหรือไม่ทราบว่าเขาสนใจอะไรเราก็สอนหรือพูดไม่ตรงใจกับผู้ฟัง น้องๆคะการที่จะให้การพูดของเรานั้นมีประโยชน์ก็คือพูดแล้วต้องตรงกับความคาดหวังเขาจะรู้สึกว่ามันได้อะไรนะคะมันได้อะไรมันทำให้เขานั้นมีชีวิตดีขึ้นอย่างไรนะคะซึ่ง อาจจะโดยถามผู้จัดหรือถามผู้ฟังนะคะถ้าเราสามารถ ตอบโจทย์ได้ตรงกับความต้องการแล้วนะคะ เราก็จะพูดดีและพูดโดนค่ะสวัสดีค่ะ